โรงเรียนนครสวรรค์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2439 ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนธรรมทิติวงศ์พิทยาคาร ตั้งณวัดโพธารามพระอารามหลวง ครูใหญ่คนแรกคือ พระครูธรรมทิติวงศ์คีรีเขต ต่อมาย้ายมาที่วัดนครสวรรค์พระอารามหลวง และย้ายล่าสุดมาอยู่ที่บริเวณเชิงเขากบ เลขที่ 173 หมู่ 13 ถนนมาตุลี ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ บนเนื้อที่ 38 ไร่ 2 งาน 78 ตารางวา โดยมีท่านโชติสุวรรณชินเป็นครูใหญ่ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนครสวรรค์มาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนนครสวรรค์เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ จัดแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มบริหารงาน คือ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณสินทรัพย์และบุคคล กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป มีคณะกรรมการบริหารโรงเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนครสวรรค์ กำกับดูแลการบริหารงานให้เป็นไปตามระเบียบ มีสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนนครสวรรค์ สมาคมผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนครสวรรค์ เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนนครสวรรค์ และชมรมครูโรงเรียนนครสวรรค์ ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนนครสวรรค์ เปิดสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรของโรงเรียน เช่น โครงการห้องเรียนพิเศษ โครงการดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิก โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ พสวทสมทบ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ โครงการห้องเรียนพหุภาษา MP และห้องเรียนทั่วไป โรงเรียนนครสวรรค์ เป็นโรงเรียนแข่งขันสูง โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนที่มีมาตรฐานตามเกณฑ์ รางวัลแห่งคุณภาพ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBQA โครงการโรงเรียน Sister School บูรณาการกับหลักสูตรอาเซียน ASEAN Curriculum Sourcebook และดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อมุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียน ให้มีมาตรฐานตามมาตรฐานสากล Smart Student ฉลาดอย่างสง่างาม มุ่งส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม ภาษา คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม ดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย ใส่ใจปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์โรงเรียนนครสวรรค์ โรงเรียนนครสวรรค์ก้าวล้ำนำหน้าสู่สากล โดยมีพันธกิจและเป้าประสงค์ที่สำคัญ คือ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นสากล Smart Student ฉลาดอย่างสง่างาม ด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้บริหารและบุคลากรทุกคนของโรงเรียนนครสวรรค์ จึงมุ่งมั่น ตั้งใจทำอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน โรงเรียนนครสวรรค์จึงได้จัดบริการเสริม สนับสนุนคุณภาพผู้เรียน ห้องสมุดคอวนิช ห้องสมุดวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ห้องเรียนสีเขียว ห้องธรณีวิทยา ห้องดาราศาสตร์ สวนพฤกษศาสตร์ ศูนย์อาเซียน ห้องจริยธรรม ห้อง smart classroom ห้องเรียนคุณภาพ ห้องนาฏศิลป์ดนตรีไทย ห้องลูกเสือเนตรนารี ห้องดุริยางค์สากล ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องร่มสัก ร่มสักทีวีออนไลน์ เรียนร่มสัก ลานกีฬา ลานกิจกรรม สระว่ายน้ำ อาคารพละศึกษา สวนหย่อม สนามกีฬา อาคารอเนกประสงค์ บริการเทคโนโลยีการศึกษา ศูนย์สืบค้นอัตโนมัติ Auto Searching Information Center ระบบสื่อสารไร้สาย Wi-Fi จัดการเครื่องมินิ iPad โปรแกรมบริหารจัดการผู้เรียน Knowledge Manage KM โปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ เช่น Google App for Education และ Apple App for Education ในการเรียนการสอน หรือการสอนวัดประเมินผลด้านต่างๆ ONET GAT PAT 9 วิชาสามัญ การสอบคัดเลือกสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา สอบ SME Contest สนามสอบเสริมเพิ่มเติมความรู้ กิจกรรมเข้าค่ายพัฒนาความรู้ทางวิชาการ จัดประกวดแข่งขันส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียนด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยใช้กองทุน 100 ปี โรงเรียนนครสวรรค์ สนับสนุนจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำโปรแกรมสำเร็จรูปในการบริหารจัดการโรงเรียน เช่น iSchool โปรแกรมบริหารการเงิน พัสดุ บัญชี ด้วยระบบบริหารการมีส่วนร่วม SBM ยึดระบบธรรมาภิบาล บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดนักเรียนเป็นสำคัญ ยึดมั่นในอุดมการณ์ เรารักเกียรติ รักศักดิ์ รักโรงเรียน เราภาคเพียร มุ่งมาดปรารถนา จรรโลงให้นครสวรรค์อันโสภา เป็นสถาบันเด่นดังดวงเดือน ทำให้โรงเรียนนครสวรรค์ของเรา ก้าวล้ำนำหน้าสู่สากล มาจนถึงปัจจุบัน